โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เปลี่ยน ชื่อ channel แล้วก็ เปลี่ยนสกินนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก บล๊อคลันเชอร์ นะครับ แล้วก็เวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็ minecraft ตัวเกมภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะมารีวิว mod นะครับ โอเค mod ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็ คือ mod แปลงร่างนะครับ เลยครับก็จะแปลง ตามนี้นะครับ เออ อืมแปลงเป็นตัวอะไรดี โกเลมนะครับ โกเลมแห่งความมืด มันบั๊กนะถามนะครับ ว่ามันเป็นอะไรมันบั๊กนะครับ นี่ครับโกเลมของจริงครับ ก็ผิดครับ แล้วก็ ซอมบี้นะครับ ซอมบี้เต้นแรปนะครับ โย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 นะครับ นี่ โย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  โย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  โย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  โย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 